บุ๋มปนัดดาเปิดนาทีเกือบมีบวกหลังเผชิญหน้าอดีตแฟนแดนเซอร์เป็กกี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจเมื่อแดนเซอร์สาวของเป็กกี้ศรีธัญญาถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายทางด้านบุ๋มปนัดดาประธานมูลนิธิองค์กรทำดีได้เดินหน้าเข้าช่วยเหลือไว้ได้ทันการและพาไปแจ้งความดำเนินคดีโดยบุ๋มได้ออกมาโพสต์คลิปนาทีเผชิญหน้ากับอดีตแฟนหนุ่มแดนเซอร์พร้อมกับพูดคุยกับประเด็นทำร้ายร่างกายผู้หญิงซึ่งระบุข้อความเอาไว้ว่าแม่บุ๋มเป็นนางงามคิดบวกฟังเหตุผลแล้วเกือบบวกแล้วเมื่อคืนยังดีที่คิดในใจได้ว่าเราจะไม่แก้ปัญหาความรุนแรงด้วยความรุนแรงตอนท้ายคลิปยังหันมาบอกคนอื่นก็เคยอยู่ในโมเมนต์แบบผมบุ๋มก็เลยหันไปมองหน้าผู้ชายที่ยืนรอบตัวอยู่ตรงนั้นมีทั้งตำรวจพี่ยามของหมู่บ้านกู้ภัยของเรานักข่าวอาชญากรรมอีก สี่ห้า คนยืนอยู่ตรงนั้นสิบกว่าคนบุ๋มหันไปถามว่าทะเลาะกับเมียแล้วต้องทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่าทุกคนส่ายหน้าพร้อมกันมันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำแล้วยิ่งทำแล้วทำอีกทำกับคนเก่าแล้วมาทำกับคนใหม่ด้วยอันนี้คือเชี่ยค่ะทางด้านของเป็กกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่าปลอมมากทำร้ายร่างกายเขามายาวนานมากค่ะมึงงานนี้เกือบมีบวก